ส่งเมื่อนี้บ่าวพรจะมาตอบคําถามเอฟซีนาะพี่น้องส่งเมื่อวานนี่ทําการซื้อที่ดินเพิ่มให้ลุงโจยเนาะเอฟซีหลายคนก็ว,ว่าบ่าวพรคือผู้เห็นให้ไซพลไปเซ็นนาะพี่น้องก็คือมือที่ซื้อดินนั่นน้องพี่น้องคือบ่าวาซพลเพิ่นไปทุระเนาะแล้วก็ให้ทางลุงโจยนี่เซ็นนาะพี่น้องก็คือเซ็นทั้งสื้อลุงโจยและก็ทางอ่าสื่อบ่าวไซพลน้น้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยบออ่าวพรจะพาไปเบิ่งในใบที่การซื้อขายนะพี่น้องก็คือมีสื่อบา่าวไซพลแน่นอนเนาะพี่น้องสึ่ง fc หลายคนก็เป็นห่วงเนะาะผลบอกว่า,าลุงโจยเท่าแล้วอีกยังประมาณนี่ย่านลุงโจยแบบบยอยู่แล้วก็ย่านแบบมันมีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยบออ่าวพรพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องอ่านี่แหละน้อพี่น้องก็คือการซื้อดินเมื่อวานนี่นะก็คือซื้อออกไป8เมตรนะพี่น้องสรุปแล้วที่ดินของลุงโจยนะี่ยคือความยาวสามเมตรความกว้าง15เมตรนะพี่น้องเนาะกับพอดีพี่แหละ ฮอดพี่นะ้องพี่น้องก็ถือว่าทางลังนี่กว้างพอสมควรเนาะสามารถอ่าสามารถเห็ดอ่าสวนครัวก็ได้นะพี่น้องอ่านี่แหละเนาะซื้อเพิ่มเนาะซึ่งเงินที่ดินเงินซื้อที่ดินเมื่อวานเนี่ยก็เป็นเงินของเมตู้อยู่ทาง U.S.A. เนาะพี่น้องเนะาะจังได้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางเมตู้หลายๆเนาะที่เพิ่นซื้อดินเพิ่มแล้วก็ขอบคุณเมตู้หลายๆเนาะที่เพิ่นให้เงินค่าน้ำมันมาพร้อนขอ,ขอบพระคุณหล,ลายๆเด้อเนาะ อ่ะน้องพี่น้องตอนนี้กับลุงโจยเพลินกามาแต่ถ่ายแหละสบายดีสบายดีลุงก็คือเอฟซีคอมเมนต์มาหลายคนเมื่อวานนี่บอกว่าอันคือบ่ให้บ่าวไซพนเช่นน้ำก็มีสื่อบ่าวไซพนอยู่บอ่ออันม,มีน้อพ่อเทาเพราะว่าอันคือบ่าวไซพนเมื่อวานเพคนไปธุระนั่นเป็น้องก็คือให้ทางลุงโจนงยนี่เส้นเสนอ่าเสนเช้นแทนได้เพราะว่ามันมีซองน้องพี่น้อง มันมีซ่องอาซ่องสื่อนอกระเทาส,สื่อเจ้าของที่ดินาาราลกาเจ้าของที่ดินราคาพอแลราคาบ่าใสายพล,ล<ะ>สพล่ผงถึงเอฟซีเพิ่นเป็นห่วงพ่อเทาพเทาพเิ่นบอกว่า<ม>ย่านแบบว่าย่านมุมมีชื่อบ่าวสายพน์มีไปเอาขึ้นมาเบิ่งเด้อพ่อเทาเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะพี่น้อง<ม>เพื่อเอฟซีบ่เสื่อนั่นนะพอมีแน่นอนนะพี่น้องเนาะชื่อบ่าวสายพล์หมู่บ้านนี่ให้ทางลุงจุ๋ยเซ็นแทนอ่าเนาะพี่น้องก็ ซื้อออกไปเจ็ดเมตรเอ้ยแปดเมตรน้ำผัดเผาอ่าอ่าเดี๋ยวอันอันน่ะก่อนน้าพี่น้องเดี๋ยวให้เพื่อนอันขึ้นเอาใบอันอาานะ่ะก่อนเอาอนา,านะหลังจากอรอพัดเ่าขึ้นไปเอาใบซื้อขายเดี๋ยวสีพาแวะมาเบิ่งโลงน้ำส่างบาดาลหรือว่าโฮงน้ำส่างบาดาลน,น้าพี่น้องอ่าก็คือขนาดก็คือสองเมตรหาสิบคูณสองเมตรหาสิบน้พี่น้องกะสีได้เป็นขนาดใหญ่ใหญ่เลยถา้าว่าเศษในน้อยกว่านี้มัน บอยักวิ์แดดวิ์ผลได้พี่น้องเนาะพอต้องเห็ด่ใหญ่น,นำเนาะกับพอดีแหละสำหรับกำลังดีเนาะอ่ากับสิบเป็นบ่อนตักเสือตักผ้าบ่อนล่างถวยล่างบ่วงนำเนาะอ่าเนี่ยน้ะพี่น้องตอนนี้พอเท่าเหมืนกับเอาใบซื้อคายลงมาเนาะอ่า น้องพี่น้องลายเซ็นผู้ที่หับที่ดินเนาะนี่เด็กก็คือสื่อของพระเท่าเนี่ยสื่อของแท้ของเพคนสื่อโลเน้องพระเท่าแล้วก็ท้าวผนเนาะออืเนาะพี่น้องก็คืออันนี้เป็นใบใบซื่อขายเน้องพระเท่าใบซื่อขายใบจันทินใบจันทินเชียนจันทินยันต์ใบมอบกรรมสิทธิ์เออกรรมสิทธิ์เขามีชิดอยู่นี่นะมีชิดดินของเส้นตัวของเขาเองถ้าว่าเขามาแทบเบื้องเืออะไรเขาว่าจะมีมีจักรแหงตาของเจ้าส่วนบ้านะ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นแหละเขาก็เฮ็ดใบตาตาตารางให้แล้วเจ้าก็เสียรตรงนั้นอีกคาเสียค่าภาษีคขาดภาษีาดินา้างปลูกสร้างปีละเถื่อเองนะพ่อเออปีละเถื่อคือดินพ่อเท่าเนี่ยโม,ม,เ,กมเกินอันนั้นโมเกินอ่าสิบพันสิบกว่าพันกีบเออพอพอว่าพันพอก็ปีปีนี้เขาเขาบริสายของเขาเป็นพอตาบอดนะแต่เก่าเขาเขาเก็บเลยพอตาบอดปีนี้แหละสุก่อนเขาก็มาผวาบมาเขาบปุ่บอกเฮาว่านอันอันซือ้อเขาได้ เออซื้อเราเขาลรือแล้วว่าเราเราตะบ,บอดแล้วเ,าเขาสงสารแล้วเขาเขาบุไซแล้วเขาบอกแคเรืบองว่าจะดินผอนนะโอ้แต่คือ,อคือเจ้ามาอยู่แล้วพื้นทยเสียเสียแล้วยเลยคนะ่ะเสียแต่ละปี่เลยค่ะเสียแล้วเ<อ>จ้าของที่ดินพื้นที่เสียเอือสือว่าดินเจ้าแต่ว่าดินคอยแต่ว่าเจ้าเจ้าอยู่เจ้าเสียนะเป็นของที่ดินว่าเจ้าอยู่เจ้าเสียเนาะเอออนะไรให้เจ้าได้ของดินเองให้เสียตลอดแล้วนี่เนาะพี่น้องก,ก็ซื้อนี่แหละ ใบยังยืนการซื้อขายที่ดินพ้อมด้วยพยานที่มีอายุเกษียณสามคนเนาะแตคืออันนี้คือใบยังยืนหลังจากนั้นก็ท้าว่าเพิ่นเขาเอื้นว่ากลมกรมจัดการที่ดินอยังประมาณเพิ่นก็จะมาแทงอันนี้เชื่อว่าเขาซื้อตัวนี้หั่นเหมือนเหมือนว่าสมมุติว่าคือพอใต้เนาะพอใต้จากไปแล้วบ่มีภัยโลคเขามันมีในซื้อตัวนี้เลยซื้อขายใช้พ่นใต้ก็ พี่น้องเขาใช้คนชิบต่อถทาหมดเลยก็มอบสิ่งกที่พวกพวกเจ้าผู้ผู้สื่อผู้ขายพไปแล้วบางเมืองเขาเอาไม่ได้แล้ยเป็นตอนนี้ลนะเป็นฉันแล้นะที่าพวกเจ้ามีมีชิดอีแล็บเจ้าละชมองว่างันาตัวยาพอกับลูลกตายหมดฮะพวกเจ้าเรื่องมีชิดบ้านนี้ที่าพวกเจ้าเป็นมือสื่อเลยจังว่าเลยนะพี่น้องกันจังนะชื่อหาย โอเคนักพี่น้องนี่เป็นที่ดินที่ผ่าค um> ุณประกานอันนี้ก็ทั้งบบแซนบ้าซื้อมาเออโอเพื่อนแม่เพื่อนเออแม่เพื่อนเอามาแต่เซนนอกก็แหละหายเว่าชื่อให้แบบแบบนั้นแล้วยำล้างหมดแล้วแต่ว่าส่วนลายเนาะพี่น้องเดี๋ยวว่าพออธิบายก่อนส่วนลายนี่อยู่แถวเขตนอกเพื่อนยังประทันได้มีดอกอัน ไปตาดินสนุบที่ดินแบบใบแท้ๆหมมี่หมีไปไปสีกอดไส้ไปสีก้อนเออถึงเนื้อเฮือนหม่อมพอนก็นไม่แต่ไส้ไปสิเออหมมีคขาใบตาดินนะใบตาดินนั่นเทว่าใบเฮาซื้อมันสี่เฮกตาร์เลยห้าเฮกตาร์นะคนาจะออกให้เออเขาจะอ่อกให้อันนี้เขาเก็บไปธรมธรมดาเก็บธรรมดาเออแต่ว่าไผ่ได้โรคไผ่นะวันซะยังบอกเคยเป็นประวัติว่าเจ้าลบขรรพเจ้าบ่อเนี่เคยเป็นแบบนั้นมีแต่เชียงเอาว่า ขานี่ขานอาจจะบุญพอบุญแม่ของเฮาเจอเอาคงแผกมาแล้วแล้วเจ้ามีเจ้าความคอยเป็นสันนะเจ้านี้ภาษีเนาะเออเดือนละสิบกว่าพันเออเดือนละสิบสามสี่หนึ่งดินปลูกซ่างมาทั้เดือนนะเราเสือคอยกับแปดพันขอยหายอยู่นะแปดพันมาหายอยู่นะขอยละสิบพันอุ้ยเงินมันใช้ปีละสิบกว่าพันก็จะหมดปีเนาะพอเท่ากับ ได้ดินกว้างขวางเลยเนาะโย่ทางหลังก็ยงาแผ่เมตรถุแล้วเพื่อนการแล้วเพื่อนชื่อหายถุแล้วบุคคลเพื่อนต่อสมองเพื่อนยังบ่มียางลูกเอ้ยคือพวกลูกกัจ้าถุลูกเอ้ยเอออาทิตย์นี่มีแหงคุณพวกลูกกัได้ย้อนก็ได้ย้อนพวกเจ้าลูกเอ้ยแหมืนได้พม่าทุกทุกแขนงทุกคนทุกคนที่มาช่วยพออาทิตย์นี่มีแหงทุกคน อ่าทุกคะแนนคะแไดก็หายย่หายามอายุดีมีแห้งทุกคนไปใส่ห้เตาปลอดปลอดภัยอ่าคงอยู่หายได้คงภัยมีทุกคนก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อเวยอ่าก็ต่ก่อนเพิ่นโบเห็นหุ่งผ่อนกระเจี๊ยวจะได้พี่น้องตอดซื้อดินใหม่เพิ่นโบเห็นหุ่งเลยยันิ่นไปลงลืมนะเจ้าก็กอดไว้ว่าเคยเห็นไหมปะกอดเลยฮจะใส่อันจะใส่ทงปะใส่ทงยางกระเจี๊ยว คือเจ้าเห็นแหละเห็นได้ได้น้องดูอ่ะโอาการตัวตายังแบบมันบ่อยสัเจ็นะเบื้องตันีทำให้เมื่คือเม่หันากงยเงยยงยเยงยเหนะเป็นได้อาการตาไหมันจะเป็นเงยเงยเงย่งยเงะจากน้อยนึงบ้เออหนึ่งมาไแล้วเบื้องใดนี่เป็นมุองตาบ้างเป็นมุชองตาลเบื้องนี่ก็คือการงนี้คือการเบื้องเบื้องนี้เป็นเบื้องนี้เป็นอ๋อเบื้องนี้เป็น ขนาดปุเป็นมิซิานฮะกระเป็นเหนเบงนี่บงนี่เป็นไ้บางนี่บงนี่แล้บอดแหงหลีละคันพอรับดูนี่คัน่บเป็นไหยเงียบๆเลยมันเงียบไปได้นะคือไม่งห้อยอย่นี้เออแลยาทาเป็นยายดคันมันมียายอดหนึ่งันใช้ยายอดคันบ่เป็นแบบนี้ ใส่ม่านตาเลนตาแห้งแต่ว่ายายอดที่เขาจะแทมมันอ่ะหมดแหละหมดเลยหมดจังมือเลยหมดฉี่ฉี่กลับแหละฉี่กลับแล้วมือหนึ่งซ้ำเถื่อชี้เถื่อคอยจ่ายก็ม่เท่า่ข้างนอาใส่หันแบบว่าตาเหามอมีลอเลี้ย่างนี้มอมีมันขี้ตามันมอมีอย่าน้มันแข็งกระแหลงอยู่ขางนอกตอนนั้นเลยคือว่ามันเย็นเลยคือว่าตาเขาคือว่าซัดไปนะดึงสั่นยายอเออก็ไม่เท่าไห้่ทางบ้านแซนซื้อมา บอกแล้วกินห่าเราใส้แล้วมาห้แล้วลลวะแต่คนกินหา่าโดดแต่คนชื้จะบ้าอยู่จมีบ่มีินี้เอาตัวอย่างไปให้เบิ่งก<อ>ันขยะน่าจะนี้หาเอาเอามก่ดอ,อย่งน้ให้เบิงบ่งให้เราเสเบิ่งกินเราชื้ชแล้วเราสกัคุณโทรไปแล้วกิได้คอไปถายอยู่ในผู้โทรมาผู้ที่ทรายนี่ไปถ่ายไก่เนาะโด้ข่้องน้ำแล้วไว้เนาะพเาแล้วไว้กระชีดบัวปไก่ แหลกเงินเราพี่น้องเงินอ่านี่แหละน้ำมันพรอยังเดือยอยู่ล้านห้ากับแปดสิพันกีโเนาะเงินเห็ดหัวนี่แหละเงินยังให้ลูกอันซื่อบงตานางให้ลวกอ่ะออใช่ตานางกทุกคนหัวเอาตัวนี้พอแล้วตัวนี้พอซื้อมาแล้วนี่ห้าหกเจ็ดแชร์แหละพอซื้อ,อซื้อตานางเราพอจะปลูกอันนัจะปลูกนับแต่เครื่องพังพอจะบุ้มบดแถวนี้กับพอจะได้นั้นจะเอามองเผาสองต้นสองต้นโดย เขาเตี่ยอะเดี๋ยวใส่ทางนั้นทางนี้ก็ใส่ต้นนางนี่จะว่าพอเห็ดหอมบดนี่แหละพอชื่อไก่ครั้เวลาเรียเงินนะพอชื่อไก่ไปจากชิบโตซาโต,ตเลี้ยงไก่นี่แล้วพออะไก็พอปล่อยไปธรรมชาติก็ได้เออธรรมชาติได้โดยเรื่องมาชอมมาเพื่อนประธานเสียเถอะเนาะปขาดเกินกะอย่าว่าใ<ด>ครใครไก่หันชื่ออยู่ชื่อกินนะต้องมีข้อไก่เลยพอเท่าเออ พอเช็ดรักนะพอเช็ดแล้วสักซุดเลยพอไก่ใช่ใส่พ่นเช็ดรักอ่ะนะมันยังรอกให้บ้านเมืองเขาเป็นไฮกระไดแต่วมีเทว่าล่อพังเหมือนก่อนน้ำพี่น้องเกลียวมีเอฟซีทางมีทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ดีทั้งส่งบ่าวลาเนาะเพิ่มเติมเฮ็ดหัวนี่แหละเชเอาแบบตะนางมันดีๆเนี่ยเนาก็เลยตะนางโอ้ยขักบรถพอชิปปุกหอบเลยนะตัวนี้นะเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินนี่พอชิปปุก น้ำพลมีเคี่ยวคุ้มเลยเนาะพวกหัวขาตะไคข่หั <c oughs> วสินไข่ก็ว่ากันไปเครื่องพลละปลูกนี่ซื้อมานอกพ่อพเท่าโดยอีกห้าหกปีก็ได้กินแหละมลนันเลยก็เช้ให้บักใส่พลขยายนี่จัชนีหเอาหมดตถุนี่ใช่ไหมอ่าก็จปลูกมาปีละปีมาปีของมันเป็นดินเหาเลยปลูกมาแล้วปลูกมาแล้วอือไปยูนเซียนมันอําบ่เพนน่แบบไหนอ่ะนะพี่น้องก็คือ เงินที่เรือนะมาพรส์ล่าสุห้าแปดสิพันกีบนี่มาพรคิดว่าจากที่ใดตะนางจากทระได้คือว่าก่อก่อละก่อละล้าดหรือก่อละห้าแสน่าจากมาพรส์หลังจากจบคลิปนี้มาพรจะแล่นออกไปทางนั้นห้านแถวนี้ก็มีเดนะพ่อเถาเนาะจังเลาพอกระโบบรไบายเราดีกว่าเรคยไปโดยทางทรายเบกทามเมืองเออทามเมืองว่าสิบอกเขาว่าความยาวสามเมตรคูณสิบห้าเป็นตะนางเท่าใดอยากได้ตะนางความสูงประมาณสักเมตรห้าซิด โดยนอกจากพื้นดินเม็หาซีพอต่างหามีลายลายขนาดเะไรพี่น้องหนึ่งสองเมตรก็มีเหมกัเม็ดหาซีขยันให้ให้พอได้เงินเซนหนึ่งพอเอาไว้เงินโถยันยันจับขาดดาพยานเอาเงินคอเงินโดยแต่กระซิบแบ่งเงินจำนวนนี้แหละโดยให้เพิ่นเนาะอย่าว่าเ็บเวลาลูกเมื่อบเจ็บหายดาพญานบ่มีเงินชักนะเงินโน้ตพี่ตงโดยติดโตเจ้าบ่มีเลยบ่บ่บ่มีอ๋อเดี๋ยวกับิีเอานี่แหละเงินถี่เรือนี่แบ่งให้เพิ่นแล้วพี่น้องโดย แบ่งเพิ่นจักแสนจักใดเนาะได้นีก่ก็เด้อพ่อเฒ่าโดยโดยอย่ามาจีบใครเบยพยานโอเคนะพี่น้องซึ่งพอเฒ่าเพิ่นก็ของเงินแสนหนึ่งบ่พอก็สิให้เพิ่นสองแสนเนาะก็คืองเงินที่บ่พอส์ห่มใบเห็นเฮ็ดหัวนี่แหละนักพี่น้องเนาะก็คือบางทีเพิ่นบ่มีก็ยื่นให้นักพี่น้องโดยอ่าพอเถ้า จะออยู่จะกินกับเพื่อนแล้วอื่อโดยถุกเออขอบใจขอบคุณทอบคุณทุกฐานเนาะฐานอืออ่าอยู่ดีมีแหงเยอะเออให้ทำเหมือนพอเท่ากับเพื่อนได้ช่างสั่งทุกสิ่งทุกพวกแนวพวกเจ้าหายใจทุกอันบุญเงินเด้อพวกเจ้ากับใะ้ลไม่รวยกว่าตัวนี้ให้ดีมีแหงอ่าโชคดีโชคดี สาถูกเ<ท>นาะขอบคุณผู้ใหญ่ใ<ย>จดีย์ทุกท่ทานนะพี่น้องเนาะ<ย>เดี๋ยวบพพรจะอ่านรายสื่อเ,เพิ่มเติมเนะพี่น้องบพพรกะจุดเบญจดอกเนาะกะเงินจํานวนนี้กับเงินผู้ที่สมทบแรกๆอะไรนะพี่น้องเนาะ<ย>สมทบแรกๆนี่แหละบพพรกะว่าจะกเก็บไว้เห็ดหัวหลังจากไหดทั่วกะคือเมื่อวาน,นเงินบ่พอที่ดินกระตุ่มใช่นะพี่น้องเนะาะคุยคนอ่านนีชัย ยังผมมีกระเป๋าตัวมีกระเป๋าลูกกะทิกระเป๋าเจ้าก็มักใส่อยู่บ่โดยกระเป๋าแบบกระเป๋าแบบนี้บ่เออมาหายได้เลยแบบนี้บ่เออแบบแรกก็ย้ายนะเพราะวอเงินโดยทำมาใส่ยามันฮีอ่ะอย่างนี้แล้วก็แล้วก็ชุดชุดก่อนกะบ่มีเป็นปอบปอบลามาสินะบอกใส่ฝนเป็นเจ็บทองเลย มันมเป็นเงินจิติ่วก็บุญบารามาบอกนักงตอดามาตอดักแรกเออผมยังตูดไม่น้อยนะซึ่งแหละก็มีคำถามหลายๆคำถามนะพี่น้องมียังโฮ่งคำสั่งบาดาลคืองามแท้ผัดเฮือนคือบวงามอย่างประมาณนี้นะพี่น้องก็คือก็คือ,อว่าง่ายๆคือเห็ดไวเดียพี่น้องไวเขาเกื้อใจมันยังหักยังหักแหละยังหักเลย,เ,ลยเอย <ปะ S 2> เอ,อสมิงก็สมิงก็พอใจแล้วพอก็พอใจแล้วลูกเง้ยไอฟซีเพันท่วงมากับบ๊เป็นยังนะพี่น้องเพราะว่า เพื่อนไปกระซิฮักเลยเนาะนาวก็นาวชนก็เลยเห็ดเละเห็ดอยู่ใวาเละเห็ด้บว้ยเลยสนิทก็พร้อมใจพูมมใจและเพื่อนเรา่ขบเบาแนก็จุนบริยุเขาก็บอกกันเนาะปกตาดเขาก็บอกันแค่ไปแก่บ้าก็กบบก็บาเผยที่น่าสงสารเพื่อนเด้เขากันะอทุกคนกระทุ่มเทกับระาดีอร์ยคือสมฮากับทีกทั้งบาลากระคอยน้นน้เบาแสน้นเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะ ใส่เบาะลาเนี่ยบาะให้มันให้อยู่ให้กินเลยตั้งมันบอกเป็นอย่างไรเจ้าเนี่ยไรเอากูอย่าว่าาเพระว่าเพิ่นบอกเคยเห็ดกินเนาะพ่อเท่าแต่ก็เป็นคนบม่เคยเห็ดกินบอกอันนั้นบอกเคยเห็ดกินว่าชันซักแต่ข้าเป็นคนป่านะบอกเคยมีตั้งแต่เกิดบอกพ่อเท่าแต่ก็แล้วก็บอกเป็นเห็ดกินเนาะบกข้ากินแบบกินยังแบบเก่าๆอยู่นะพี่น้องเพิ่นก็คือว่าเราเพิ่นเคยในนี่เวลาเพิ่นเห็ดกินเนี่ก็จีมันบอกเคยนะพี่น้องพ่บอกเคยเนาะ เรามอก็จะมมมีจะบางงานันโก้งอย่างแตกเออได้โค้งนั <c oughs> ้นน่ะโค้งผูกบ่อถ้วยบอ่อโกบ่อกระเบื้องสภาพไม่เพียง้อเนาะม,มาหนีพ่อพิ่นมีของอยู่ของกินยูทูบเบอร์บางบางทีก็บพนินซื้อพนันซื้อกะพิ่นก็เริ่มเป็นได้เนาะเริ่มเห็ดสะอาดอยังขึ้นเมือ่อวันห่างานโค้กแตกเพราะว่ามึงยาแล้วตั้าใช้นั้นนช่วยนะพระเจ้าช่วยช่วยแตกบุชอ,อ่านดีว่าตายใช่พนเลย เราคิดโมเต็กมันเล่นชิโมแตกตัวว่ะปมะทับใจก็เตกเยอะโอยว่ะกับปัจจุบันนี่นาะพี่น้องพอเท่าเพิ่นกะดีใจเด้อพี่น้องเนาะไลๆคนกะยิบซีกะว่าพอเท่าคือบคือเก่ากคือบบแมนน้อพี่น้องกคือช่วงนั้นนะเพิ่นมีความถูกใจยังกับผมมียักับผมมีแล้วที่นี่แหละเพิ่นดีทุกอย่างตาแค่นหุ่งแล้วเพิ่นกะนี่งหงดีใจนี่นี่ยิ้มยังไงเพิ่นแบบเพิ่น ตื่นเต้นตลอดนะพี่น้องนะโบแมนเพิ่นเปลี่ยนแปลงคือแบบคนเฮาดีใจเนาะโบเคยได้ก็ตื่นเต้นแล้วก็เลยแบบอยากเว้าอย่างยังแน่น้องเอออยากเว้าแดดอนึงเออบ่แม่นว่าเพิ่นนี้ยังดอกนะพี่น้องก็คือเพิ่นตื่นเต้นนั่นแหละเนาะโดยโดยมือเป็นยังพวกเ่านี่อารมณ์ในในหัวกระไดเมื้อนั้นก็บ้านเฮงแต่บิ่งบ้านแท้นลยฮะมันบ้านยี่สี่พี่พอดึงพิมเลยป๊อมาคงพาไม่ไม่ฮีเหี้ยได้ไหมอันนี้นะ ฟามกระตาเออพาแมกระตาเนี่มันปาดสัดมันนั่งเหลือเออนั่เลืเออพอดึงออกเลยพอเหลกอีซะสำข์ข่าวจะคุ้งคนอันรอะนกระโหลกคนละอคุ้งกระูกเลพอคิดว่ามันปาดไน้นองบ่อแล้วจะไปเห็ดได้จะไปงมใช้บันได่ฉันบอกบ่อวันนี้พานนี้ของบอกจะพผมบริษัทอนนันได้เราจะไปงูสัดแล้วเออไ่ว่ามันผลิตสัดผลิตโคลลมนะ เขาลมคือเขาปาดเลยเราทิวอะไรฮะพอาดดว่าปาดในนอ่นนึงญ่นี่ชิ้นกล้องมนรู้ประเด็เลิกได้พี่น้องเหน็บูเห็นบ่แล้วเเสียวคแวัด็สยเลยนะเขาบาอยู่ทีได้พอจับงสิพอจับพลิ่พอหล่อมพลิวาดเลยจานพลิพอดึงทิมเลยเปียงืองอ่ะดึงทิมเลย โอเคน้องเพน้องสำหรับคลิปนี้ก็มาทอดช่วงท้ายคลิปเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศาตอนทีน่เช้าน้องเพนะ้องเนาะบ่ะพาะกับรอ,อกัเจ้ามาคายป่าอยู่เนาะตลาดน้อนกัเจ้าผ่านไปนีคนเมืองซนบ่กพระธคายเออานาั่นแหละปลาน้ำซีที่จิ้งเขตเท่านี้แห้งแล้งก็บแสดมีน้ำซีอยู่ก็ช<อ>าวบงสะบากก็พระธรามหาก,กินได้น้ำหนำซีนี่คนระับ<อ>ถือว่าน้ำซีก็เป็นน้ำที่อ่าต่อชีวิตชนเผ่าเท่านี้กับอดข้าวจลาอยู่ก็รอถาดซื้อปลานะเพนน้องซื้อปลาจะมาต้มเนาะโดย เอาล่ะพอเท่าสำหรับคลิปนี้ขอโตจบคลิปก่อนเนาะโดยเพ่อนๆสวัสดีสบายดีเลยเหลี่ยมซีทุกท่านไปเลยเด้อ